นี่ฮะตัวเล็กกว่านะครับผมอายุมากกว่าแต่ไม่เคยกลัวครับนี่ฮะหมัดขวาไปแล้วซ้ายตามครับ ครับ
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับมวยไทยฮีโร่และแอดมินทีครับวันนี้อยู่กับครูจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์ครับผมตอนนั้นเนี่ยวัยสามสิบสี่ปีนะครับผมเดินทางไปต่อยที่รัสเซียครับไปเจอกับแอสลานไมกามาดอฟครับนักชกจากประเทศรัสเซียนะครับผมเนี่ยฮะโอ้รุ่นเจ็ดสิบกิโลกรัมครับต่อยมาสามสิบสี่ครั้งนะครับ เค โอ ถึงยี่สิบเอ็ดครั้งเลยทีเดียวฮะโอ้โหนะฮะคนชมเต็มไปหมดเลยนะครับ มาแล้วฮะยกที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นครับนี่ฮะครูจอมโหดครับผมต่อให้หมดฮะทั้งอายุทั้งน้ำหนักตัวครับนี่ฮะโอ้ดูครับผมใหญ่กว่าจริงๆนะครับผมแอสลานเมอร์กามาดอฟครับ แต่นักชกไทยเราไม่กลัวอยู่แล้วฮะครูจอมโหดฮะเป็นนักชกที่ไปชกต่างชาติบ่อยมากๆนะครับผม ฉายาแก King of the Ring ครับผมราชาแห่งสังเวียนฮะแชมป์เพียบครับ ตอนอายุสี่สิบนี่ยังไปต่อย เอ็ม เอ็ม เอ อีกด้วยนะครับอืมทิมหมัดไปครับผมแอสลานแอสลานเตะขึ้นมาฮะ ครูจอมโหดเดินเข้าไปเจาะยางทีนึง เดี๋ยวหาหมัดขวาไปแล้วโอ้ยแข้งซ้ายสูงขึ้นมาครับโอ้ ดูฮะ แอสลานครับผมหลังใหญ่นะผมตัวใหญ่กว่าเห็นเห็นเลยนะฮะเตะเจาะยางไปครับเนี่ยผมว่าอย่างต่ำๆก็ต้อง สามถึงห้า โลฮะดิว่าผมเตะขาแล้วขึ้นบนครับโอ้โหเบิ้ลขาแล้วขึ้นไปลำตัวครับ นี่ฮะ ไปลุยถึงเจ้าถิ่นนะครับผมที่รัสเซียนะครับ กาดสูงไว้ฮะ ต้องระวังหมัดของทางแอสลานนะครับทิ่มหมัดมาจะกระโดดเข้าไปเตะครับผมแต่ว่าหมุนตัวหลบออกไปได้ก่อนฮะแอสลาน หมุนตัวเตะบ้างครับนี่ฮะอุ้ยเป็นลูกกวางเหลียวหลังนะครับผมเป็นนักชกที่ออกอาวุธได้ สวยงามนะครับผมสำหรับทางครูจอมโหดครับพวกลูกไม้ต่างๆฮะเดินเข้าหาวิเจอดักแทงเข่าไว้ก่อนครับผมนี่ฮะหมัดเท้าเข่าศอกได้หมดนะครับผมกติกามวยไทยฮะ พยายามที่จะพลิกออกมาฮะ แยกออกมาก่อนครับผมกรรมการไม่ให้อยู่ปั้มกันนานครับไม่ได้ทำอะไรกันนะฮะ เตะขามาครับ จอมโหดมองฮะดูฮะโอ้ดูฮะดูจากข้างหลังนี่บังกันมิดเลยครับผมเตะเจาะยางไปทีนึง เดินเข้าหาอุ้ยเหวี่ยงซ้ายมาครับผมต้องระวังนะฮะ ทิ่มหมัดมาครับผมเดินเข้าไปโดนดักตีเข่าเอาอีกแล้วครับผมจังหวะนี้ฮะกอดรัดกันอยู่ครับผมปั๊มฟัดกันฮะ ตีเข่าขึ้นมาแลกเข่าคันคนละทีแล้วโอ้โหดูครับผมพลิกเหลี่ยมไปแล้วแทงเข่าครับอาศัยความใหญ่กว่านะครับผมสำหรับแอสลานแมกามาดอฟ โอ้โหกรรมการว่ายังไงฮะจะยังไม่แลกครับผมนี่ฮะ แทงเข่าคันตีข้างไปทีนึง ครับ แยกออกมาก่อนฮะ สับมือชกครับ ครูจอมโหดฮะวัยสามสิบสี่แต่ว่ายังแข็งแรงอยู่เลยนะฮะ ปัจจุบันนี้ก็ยังสอนมวยอยู่นะครับผมสำหรับทางครูจอมโหดเกียรติอดิศักดิ์นะครับเดินเข้าหาอู้หูดูครับผมเดินเข้าไปจะเหวี่ยงซ้ายเจอจับมาดักแทงเข่ามาอีกทีหนึ่งฮะโอ้ถือว่าทางแอสลานมากามาดอฟนี่มีการวางแผนมาดีนะครับผมเตรียมตัวมาดีครับ ดูน่าจะฝึกมาครับผมฝึกมวยไทยมาดีอู่ดูครับผมก้าวเข้าไปแล้วแข้งซ้ายครับ ครูจอมโหดตอนนี้สลับเหลี่ยมมาเป็นเอาขวานำแล้วนะครับผมโดนเตะเจาะยางพับนอกไปทีนึง เดินบุกเข้าหาฮะอุ้ยเหวี่ยงซ้ายมาเตะซ้ายสูงขึ้นไปอุ้ยเกือบเล็งก้านคอครับผมแต่ว่าไม่ถึงฮะจังหวะระยะเมื่อกี้ เดินเข้าหาครับผมครูจอมโหดหมดยกที่หนึ่งซะก่อนครับผมอ่าเดี๋ยวดูภาพช้ากันนิดนึงฮะโอ้ยกที่หนึ่งอาจจะยังไม่เห็นอะไรมากมายนะครับผมหมุนตัวครับผมนี่ฮะโอ้ยเกือบโดนนะฮะแต่ว่าดึงถอยหลบไปได้ครับผมแอสลาน แล้วก็จังหวะนี้เหวี่ยงซ้ายมาครูจอมโหดหลบได้ครับผมแล้วก็แข้งซ้ายสูงขึ้นไปอุ้ยเกือบโดนฮะโอ้โหเกือบเข้า กันคอเหมือนกันนะครับผมดึงหลบได้ครับผมมาเดี๋ยวดูว่ายกที่สองจะเป็นยังไงครับผมหลังจากที่ยกที่หนึ่งนี่มีการวัดระยะวัดแรงวัดอาวุธกันไปแล้วครับมา ดูฮะผมเล็กกว่าจริงๆเลยนะครับผมเนี่ยฮะโอ้สมัยก่อนนี่ โอ้ไปสู้กันแบบนี้ไม่สนใจไม่ต่อน้ำหนักให้ตลอดนะครับผมนักมวยไทยเราอืมเหวี่ยงซ้ายมาครับ โอ้อัปเปอร์คัตมาแล้วเหวี่ยงซ้ายเจอถับแทงเข่าไปครับจังหวะนี้ว่ายังไงฮะกล้องก็ดันเลื่อนมาที่ขากรรมการพยายามดึงเชือกเด้งเชือกออกมาครับผมแลกเข่ากันทีนึงกรรมการแยกออกก่อน เอาฮะตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นเหลี่ยมซ้ายนะครับเอาขวานำนะครับผม เดินเข้าหาครับหมัดมาอีกทีนึงเดินเข้ามาเจอแทงเข่าเข้าไปครับเอาฮะ แอสลานพยายามจะใช้ความที่ตัวใหญ่กว่านะครับผมแล้วก็มาบี้เบียด ตีเข่านะครับแต่ว่าโอ้ยังครับเหลี่ยมของมวยไทยเราครับ เดินเข้าหาครับผมแข้งซ้ายหวดไปอีกทีนึง เจอหมัดขวาออกมาโอ้ยกระเด็นเหมือนกันนะครับผมเดินเข้ามาจะต่อยหมัดขวาครับผมยังไม่ถึงกระโดดเข้าไปฟันศอกครับโอ้โหจังหวะเมื่อกี้ครับผมปัดบัดลงแล้วฟันศอกฮะโอ้โห เอาฮะนี่ฮะศอกแรกของไฟนี้อุ้ยกระโดดขึ้นไปฟันศอกครับอืมแต่ว่ามีแผลแตกครับโอ้ตรงนี้นะฮะเหนือคิ้วนะครับผมเมื่อกี้เห็นอยู่นะฮะ โอ้โหลูกที่ปัดหมัดลงแล้วฟันศอกนะครับผมอ่าคล้ายๆกับเอ่อถ้าเป็นลูกไม้มวยไทยก็ เป็นตะเพียนแฝงตอนะครับผมกระโดดเข้าไปนะฮะแล้วก็นี่ฮะปัดลงแล้วโอ้ยฟันศอกเข้าไปโดนเต็มๆเลยนะครับผมแล้วบริเวณนี้เนี่ยมันทำให้เลือดเนี่ยไหลลงมานะครับผมโดนตานะครับเดี๋ยวฮะดูฮะดูจังโอ้โหเห็นไหมฮะโอ้จังหวะเมื่อกี้ภาพช้านี่เห็นชัดๆเลยว่าเวลาฟันไปแล้วเนี่ยมันโอ้ขึ้นมาเห็นเลยนะครับว่าเป็นแผลฉีกขึ้นมานะครับโอ้นี่ฮะคือทางแอสลานพยายามที่จะอยากขอชกต่อนะครับแต่ว่าทางแพทย์เนี่ยไม่อนุญาตจริงๆครับเพราะว่ามันอันตรายนะครับถ้าเกิดแผลตรงนี้เนี่ยตามันจะเลือดมันจะไหลมาเข้าตาแบบนี้ได้ทำให้การมองเห็นเนี่ย มีการมองเห็นที่ผิดเพี้ยนไปนะครับผมก็จะอาจจะอันตรายต่อนักกีฬาครับผมทางครูจอมโหดครับผมเอาชนะไปได้ด้วยลูกศอกครับนี่ฮะโอ้อายุมากกว่าครับผมแล้วก็น้ำหนักน้อยกว่ารูปร่างน้อยกว่าเสียเปรียบแต่ฝีมือไม่เสียเปรียบครับผมถ้าเกิดชอบคลิปมันๆแบบนี้นะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมวยไทยฮีโร่ด้วยครับเพื่อที่แอดมินจะได้มีกำลังใจหาคลิปมันๆแบบนี้มาให้รับชมกันทุกวันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ